ดาซี่ เป็นอะไรไปเหรอ
ฉันแค่อยากให้ตัวเองตัวใหญ่เหมือนนกอื่นบ้าง
รู้ไหมดาซี่ นกบางตัวก็ตัวใหญ่ บางตัวก็ตัวเล็ก มันต้องเป็นเช่นนั้น
ฉันตัวเล็กเกินกว่าจะมีประโยชน์ ไม่มีใครรักฉันเลย
พวกเรารักเธอนะ เราเป็นเพื่อนเธอ
มันแน่นอนอยู่แล้วไปกับเราเถอะ เราจะไปดื่มน้ำที่แม่น้ำกัน
ตัวนั้นหรือเปล่า
อืมใช่เขานั่นแหละ อืมฉันแค่พยายามจะเล่นกับเขาแต่เขากัดฉัน
ได้งั้นเราจะให้บทเรียนเขา
ปล่อยฉันนะเจ้าลิงบ้า ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ
อย่ายุ่งกับเขานะ
เราไปกันดีกว่าเร็ว
ปล่อยเขานะ พวกนายทำอะไรนะกลับมานะ ได้โปรดเถอะ เฮ้ย
อืม โอ้โอ้ มีอะไรแล้วจากคาร่า
กระแสกันนะเขาโดนพวกลิงลักพาตัวไปแล้ว
พวกลิงเหรอทั้งปีเลยไว้ใจไม่ได้จริงๆพวกนี้
ถ้านายสามารถช่วยลูกฉันกลับมาได้ละก็ฉันจะพยายามไม่กินพวกนายเลยนะ
ไม่ต้องห่วงนะจาคาร่าเราจะหาเขา คงยังไปไม่ไกลหรอก
เราน่าจะแยกกันนะ
ไอเดียดีนี่บากิร่านายกับ Baloo ไปหาทิศใต้และตะวันตกดาซี่กับฉันจะหาทางเหนือและตะวันออก
หมายถึงอยากให้ฉันช่วยงั้นเหรอ
แน่นอนดาซี่เธอเป็นดวงตาบนท้องฟ้าให้ฉันได้นะ
โอ้ ชื่นใจ
เราก่อนนะรอให้พ่อฉันจับพวกนายได้ก่อนพวกนายขึ้นสวรรค์แน่
อย่างนั้นเหรอฮะแต่รอให้เขาจับพวกเราให้ได้ก่อนเถอะ
แล้วเราก็จะปล่อยนายเอาไว้ในกับดักมนุษย์เมื่อนายไปอยู่ในนั้นแล้วจะไม่มีใครหานายพบแน่ๆ
ฮะเจอแล้วฉันต้องรีบไปบอกเมาคลี เออ เออ ผิดทาง โอ้ เมาคลี ฉันเจอพวกเขาแล้วอ่ะฉันเจอพวกเขาแล้ว
ดีมากดาซี่ พวกเขาอยู่ที่ไหนอ่ะ
อยู่ใกล้ๆกับดักมนุษย์ตามฉันมาเลย
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เสียงก็สกรัมก็สกัดเออใช่ใช่เขาใช่เขาแน่
ช่วยด้วย ช่วยด้วยพาฉันออกไปที
โอ้ ฉันตัวเล็กเกินกว่าจะช่วยเธอได้แต่ฉันรู้ว่าใครจะช่วยได้ อู้ ต้องไปตาม Mowgli วันนี้วันนี้ยุ่งจังเลย โอ้ย
ช่วยด้วย โอ้ ฉันไม่ได้อยากเจอพวกนายนะโอ้
Mowgli ฉันเจอกัสกัดแล้วเขาอยากให้เธอช่วยน่ะ
ก็ได้ดาซี่นำทางไปเลย อืมยากนะแต่ฉันจะลองปีนดู พวกผึ้งไปให้พ้นนะ กัสกัส นายอยู่ในนั้นเหรอ เฮ้ยไปให้พ้นนะ
พวกนั้นทำ Mowgli เจ็บตัวซะแล้ว เฮ้ยผึ้งจ๋าทางนี้จ้า ถึงเวลาต้องสลัดพวกเขาแล้ว งู งูแย่แล้วฉันเพิ่งจำได้ฉันว่ายน้ำไม่เป็นนี่งูงูช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้ว
ฮะ
โอ้
ย
เสียงดาซี่นี่
มาเถอะเร็วเข้า
ฉันจะช่วยเอง
ไม่บาลูฉันเร็วกว่านาย
แต่แต่ว่านายเกลียดน้ำนี่
เออ มี เยอะ
อ้าวเฮ้ย
เด้อ
โอ้
บางครั้งเสือดำก็ต้องทำสิ่งที่เสือดำต้องทำนะ
เออไปให้พ้นนะ
ไม่ต้องกลัวนะนายออกมาได้แล้ว
ไม่ฉันไม่อยากไปเพิ่งน่ากลัวพวกนั้นยังอยู่ข้างนอกนั่นนะ
พวกเขาไปแล้ว
ทุกอย่างเรียบร้อยดีไหม
ฉันปลอดภัยแต่กัสกัสนะสิ เขาติดอยู่ในรูนั่นฉันต้องช่วยเขาออกมาก่อน
ให้ฉันลองนะฉันตัวเล็กฉันเข้าไปในนั้นได้ วู้ฮู้ กัสครัส
ฉันชื่อกัสเซอร์กัส แล้วเธอล่ะ
ฉัน เออเออเออชื่ออะไรล่ะอ๋อใช่แล้วฉันชื่อดาซี่และฉันมาเพื่อพาเธอกลับบ้าน
เหรอพวกเหิงๆอะไรนั่นล่ะ ฉันไม่ชอบพวกเขาเลย
หึงหึงเหรออ๋อใช่พวกผึ้งน่ะเออไม่ต้องห่วงนะพวกเขาไปหมดแล้ว
แน่ใจเหรอ
อ๋อใช่ไปหมดแล้วแน่นอนอยู่แล้ว
ปลอดภัยแล้ว
เก่งมากทั้งคู่เลย
ขอบใจนะเมาคลี ฉันนึกว่าฉันจะไม่ได้เจอเขาอีกแล้วสิ
อย่าขอบคุณฉันเลยขอบคุณดาซี่ดีกว่า
อืม
แล้วอย่าลืมที่นายสัญญาไว้ด้วยล่ะ
เธอล่อผึ้งหนีไปหมดเหรอ
ใช่
แล้วกระโดดลงน้ำด้วยงั้นเหรอ
ใช่แล้ว
<laughs> มหัศจรรย์มาก
แล้วช่วยกัสเซลกัสออกมาด้วยงั้นเหรอ
ฉันคนเดียวเท่านั้น
แหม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 แล้วแล้วเกิดอะไรขึ้นกับพวกผึ้งล่ะฮะ
เยอะไปพ้นเลยไปพ้นไปพ้นนะ
ไปไปไป
ไปพ้นเลย
ไปพ้น
อย่าตามมาดิ
ฉิวเชียวอ๋อฉันหาเพื่อนที่น่ารักให้พวกเขาไง
In the jungle book, it's in the jungle book. In the jungle book, it's in the jungle book. True friends together, the jungle to explore. In the jungle book, it's in the jungle book. In the jungle book, it's in the jungle book.